นี่เราพยายามอยู่กับลมหายใจ ถ้าความคิดอย่างอื่นเข้ามา เราก็ละละละแล้วก็กลับมาอยู่กับลม เจริญสติเจริญสมาธิของเรา ต้องทำด้วยความยินดี นี่ท่านบอกว่าเป็นอริยวงศ์ ประเพณีของพระอริยเจ้าอย่างหนึ่งที่เรายินดีในการละยินดีในการเจริญ คือยินดีละสิ่งที่เป็นอกุศลยินดีเจริญสิ่งที่เป็นกุศล ที่จะเป็นประโยชน์กับเราจริงๆ ต้องลองถามตัวเองเพราะอันนี้มันตรงกันข้ามกับทางโลกทางโลกเขาก็ ส่งเสริมให้เรายินดีในสิ่งที่เป็นอกุศลความโลภความโกรธความหลงราคะตัณหาทั้งหลายแหละ ก็มีเรื่องเสริมเสริมเสริมจะเห็นทั่วไปป้ายตามถนน มันจะยุดกิเลสของเรา ส่วนที่เราจะสร้างความดีภายในก็ไม่เห็นเขาโฆษณาไม่เห็นเขา ส่งเสริม เราก็ต้องดูว่าเราอยู่กับใคร ความจงรักภักดีของเราอยู่กับใครอยู่กับพระอริยเจ้าหรืออยู่กับทางโลกเขา เราจะเห็นได้ง่ายๆเวลามีเวลาว่างๆนิดๆหน่อยๆใจของเรามันจะไปทางไหนมันจะคิดในเรื่องกุศลไหมเราจะคิดเป็นเรื่องอกุศลแต่ว่าตรงนี้เป็นโอกาสภาวนามีไหมเราคิดว่าเราตอนนี้เป็นโอกาสที่จะอะไร วาดภาพขึ้นมาว่าอยากจะซื้ออันนั้นอยากจะเอาอันนั้นเอาอันนี้ เราเสริมกิเลสแล้วเราเสริมความดี ในเวลาว่างของเราต้องวัดกันอยู่ตรงนี้ แต่ละวันแต่ละวันก็ค่อยต้องเก็บเก็บบัญชีด้วย เก็บคะแนนของเรา นี่วันนี้เขาจะไปเล่นเกมเขาจะมีคะแนนก็คะแนนมันก็ไม่มีความหมายแต่คะแนนของเรา ในทางอริยทรัพย์นี่มีความมีความหมายมากทีเดียว เพราะสิ่งเหล่านี้เป็นที่พึ่งของเรา เวลาร่างกายของเราหาไม่แล้วเราก็ยังพอมีอริยทรัพย์บ้างแต่ว่าของเรา ในบัญชีมีสักเท่าไหร่ ลองดูสิวันนี้มันมีลบหรือมีบวก ต้องพยายามให้มันบวกบวกบวกเข้าไปในบวกแบบนี้ถ้าไม่ได้เรียกว่าโลภนะ เรียกว่าผู้ฉลาด เพราะเราถือโอกาสเรามีอยู่มีชีวิตมันเป็นมนุษย์แล้ว พยายามใช้ให้เป็นประโยชน์ให้เต็มที่เลย อย่าไปเที่ยวทิ้ง ถ้าไปทิ้งไปแล้วเราเอาคืนไปไม่ได้นี่โอกาสของเราที่จะสร้างความดีถึงแม้ว่าจะเป็นเรื่องเล็กๆน้อยๆอย่าไปมองข้ามนะ ท่านบอกว่าเหมือนน้ำที่หยดอยู่ในในองค์ ถึงจะ ลงมาที่ละหยดที่ละหยาดนั่นนะ มันยังมากได้ คอยสะสมไปเรื่อยๆความดีของเรา แต่ละวันแต่ละวันเราก็ว่าเราเกิดมาเป็นมนุษย์แล้วก็ทบทวนดูบัญชีของเรานะที่เราสร้างความดี ให้มันมีบวกบวกบวกตลอดเวลา นั่นเรียกว่าผู้มีปัญญา เห็นอะไรแม้เล็กแม้เป็นของเล็กๆน้อยๆแต่ทำให้มันดีขึ้นมาให้มันมัน มั่นคงขึ้นมาในจิตใจของเรา ก็จะไม่เสียดาย เรียกว่า เราเป็นฝ่ายชนะชนะกิเลสของเราชนะกิเลสของเราดีกว่าไปชนะชนะอย่างอื่น ก็ชนะแบบนี้ไม่มีเวรไม่มีภัยมีแต่มีแต่ความสุข ตลอดกาลนาน